สวัสดีครับ คำปอยร้อยเรื่องมวยไทย อี พี ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม คลิปนี้ขอเสนอจอมเข่าลอย จ้าวเสือใหญ่ ส.เดชะพันธ์ ปะทะกับทาเครุ โอวากิ นักชกชาวอาทิตย์อุทัย ประเทศญี่ปุ่น เรื่องราวก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือ สองพันยี่สิบสอง ในรายการศึกวันชัยมวยไทยซุปเปอร์ไฟท์ที่นาโกย่าประเทศญี่ปุ่น ในพิกัด ห้าสิบแปด กิโลกรัม กติกามวยไทย
ห้ายก
ยกละ สาม นาที พักหนึ่ง เพื่อไม่เสียเวลา หาความรำคาญกับผมคำปอยฝอยไปบนไปแบบภาษาไทย สอดแทรกด้วยไทยอีสานเป็นครั้งคราว พร้อมสาระและไร้สาระเชิญสลาลา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เอามาแล้วตกลงกติกาโน่นนี่นั่นอืมมวยไทยตลาดเด้อมัดเท่าเข้าศอกเต็มที่รถเข้าใจเนาะไปเข้ามุม ไปยังไงนี่แหละครับเจ้าเสือใหญ่ ส.เดชะพันธ์ แล้วก็ เขาละ ทาเครุคนละคนกันนะทาเครุเซกาวาคนนั้นที่เคยต่อยกับซุปเปอร์เล็ก แล้วคนนี้คนละคนกันอย่าเข้าใจผิดแต่ขึ้นชื่อขึ้นต้นว่าทาเครุเท่านั้นเป็นยังไงเจ้าเสือใหญ่ของเราสูงต่ำดำขาวอายุห่างกันเท่าไหร่ เจ้าเสือใหญ่ตอนนั้นยี่สิบเอ็ดปีครับท่านผู้ชม ส่วนทาเครุก็ยี่สิบสามปีโอ้โหกะทีบหน้าเน็ตเลยเตะขวาเข้าไป ระวังเจ้านี้ก็แม่ เจอมาหลายคนแล้ว ก้านคอนี่นะนารายณ์บั่นเศียรนี่ เป็นยังไงขยับเข้าหาชกซ้ายขวาลำตัว ส่วนสูงของเราเจ้าเสือใหญ่สูงหนึ่งร้อยหกสิบหก ยังไงยังไง ส่วนทาเครุสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะสูงกว่าสองเซนติเมตรไม่มีปัญหาโอ้โห ยังไงยังไง โอ้กรรมการทำไมยืนไกลไกล อืมเอาเอายังไง หัวขาวไม่ใช่คนแก่นะครับไม่ใช่หัวงอกนี่คือเป็นไฮไลท์ผม เขาชอบเหลือเกินสีขาวๆนี่สีดอกกระเลา <laughs> ตุ้ยขี้โพ่ไปทีหนึ่ง ยังไงยังไม่ออกอาวุธนะซ้ายก็ไม่ถูกเอ้าจับขาได้แม่เหมือนจะสับศอก แต่ล้มลงไปก่อนเทคนิคในการหลบศอก <laughs> เจ้าเสือใหญ่กางเกงมีแถบแดงๆนี่แหละครับนวมแดง ทาเครุ โอวากิ นวมโอ้โหกะถีบยอดหน้ายามกันแล้วยามกันแล้วถีบขวาไปก่อนขี้โพ่นี่แหละเอา ระวังบูมีจะหักศอกด้วย อืม ถีบหน้าถีบหน้างานนี้ต้องเอาคืนแม่ยามกันได้อืม ยามกันไม่ได้ โอ้เริ่มแล้วเริ่มแล้ว ซ้ายผ่านตลอดขวาผ่านตลอดเลยว่าไงอ่ะอ่ะ ขยับเข้าหายามเหรอยามเหรอหาจังหวะเอาคืนอยู่โอ้จะถีบมาอีก จะมาสองเด้งหรือไง เอาหลอกหลอกเข้าไปก้มๆเงยเงยเอา นี่แหละครับโอ้โดนแข้งเอ้ยเก็บเข่า <laughs> เหมือนกัน ไม่ธรรมดา ทาเครุนี่ก็แม่ มวยไทยไม่ธรรมดา สำหรับ นักมวยไทยเราก็แพ้ไปหลายคนแล้วด้วยเออเอาสิเอาสิ ยังไงยังไงศอก งัดงัดงัดทั้งงัดอืม โอ้โหถีบซ้ายไอ้ถีบขวานี่ แม่หมดยกยกแรกแหกหมานจบไปแล้วเอ้าไม่มีให้น้ำเลยเอายกสองอัดไปเลยแม่ ทันใจแฟนเพลงไอ้แฟนมวยเสียเหลือเกินเตะตูดไปที่หนึ่งหรือสะดวกแตกไหม <laughs> อ่ะ ยังไงต่อ เอาความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวไม่ต้อง footwork มากมวยไทยกะอย่างเดียวกะเอาหนักๆเน้นๆเนื้อเนื้อโอ้โห ถีบสกัด นี่โดยเฉพาะปั่นปั่นแล้วก็ นารายณ์ปั่นเศียรเนี่ยบันเศียรนี่หลายคนเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น เข่าลอย ของเจ้าเสือเดะใหญ่นี่เอาปักเข้าไป แม่หักศอก จ้อจ้อนี่แหละอืม ประชันชิดนั่นแหละคือจ้อจ้ออืม หักศอกจ้อจ้อยังโอ้จะวัดระยะโดนหมัดขวาเข้าไปก่อนทีบสกัดไปกันสกัดไปก่อนเออทำลายจังหวะแล้วก็อ๋อขึ้นบนลงล่าง ยังไงอืมตัดไปก่อน เออเรานึกถึงทาเครุที่ต่อยกับ ซุปเปอร์เล็กนะฮะเตะจนขาไหม้เลยอ่ะอืม จนขาไหม้นี่คนละคนกันนะครับแต่ขึ้นต้นด้วยทาเครุอีกคนหนึ่ง ทาเครุโอวากินี่คือคนนี้แต่ที่ต่อยกับซุปเปอร์เล็กก็ทาเครุเซกาวะวาซานนะ ขยับก็หาโอ้โห ไม่เป็นไรตัดไว้ก่อน ตัดไว้ก่อนยังไงต่อจับปักปักปักอืม ขึ้นบนก็ลงล่างพี่ต่อยท้องน้องต่อยหน้าเลยเหรอเอาโอ้โหมีศอกกลับด้วย โอ้นี่นี่นี่ จะฮิรันม้วนแผ่นดินเหรออ๋อ เจ้าเสือใหญ่กลัวซะที่ไหนอ่ะไม่แน่จริงไม่บินข้ามน้ำข้ามทะเลไปถึงญี่ปุ่นมาแล้วเข่าลอย ยังไงล็อกไว้ก่อนล็อกคองคอยล็อกคองคอยแยกกันยังวะแยกสัวแยกกันยังวะ ช็อกอืมแม่กรรมการพูดนิ่มเหลือเกินเอา ยังไงต่อล็อกคอล็อกคองคอยล็อกโอ้หักเหลี่ยม ยังไงยังไงอืมสาวยุ่งสาวใหญ่กันอยู่ <laughs> ลื่นโอ้ย ลื่นล้มน้ำมันเยอะตรงนั้นตรงมุมพอดีเลย วางยาไว้ก่อน <laughs> ปักปักซ้ายขวาปักเออพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงบอกว่าเอาน้ำมันตรงนั้นเยอะๆนะผมจะต้อนเข้ามุม <laughs> เออยังไงยังไงขยับเข้าหา ต้อนเออวางวาง วางแผนแล้ววางแผนซ้ายขวาซ้ายขวาโอ้โห ปืนกลโอ้โหหักศอกยังไงเสียบเข้าที่เข้าก็เข้าไปเข้ามาเข้าไปล็อกของคอยล็อกปักโอ้โหไม่ทันออกไปแล้วก่อนอ้าวหมดยกสอง พี่เลี้ยงให้น้ำเอ้าไม่ให้น้ำโอ้โหใจถึงใจถึงตัดออกไป ให้น้ำให้เธอเนิ้มเอาอย่ากระพริบตาครับนี่ยกสามแล้วนี่ใช่ไหม อ้าวอย่ากระพริบตายกสามแล้วครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมขยับเข้าหา ทำลายจังหวะข้างล่างโอ้โหกระโดดเตะสองชั้นยังไงโอ้ขี้เกียจฟาดหางเออนี่จระเข้โอ้เอามั่งเอามั่ง <laughs> เออรอขึ้นบนเขาลงล่าง โดนสีข้างไปนิดนึง ยังไงต่อในหัวข้อผมบอกว่าหางจระเข้ฟาดหางจระเข้เจอกับนารายณ์บั่นเศียรนี่จะเป็นยังไงใครดีใครอยู่ครับเอาจับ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  ปล่อยไป ถ้าบ้านเราห้ามเกินสามเก้าก็ว่ากันไปไม่ไถนาเมื่อก่อนโอ้โหนำขบวนน้องจีพายัดฮะพายุทธจอมไถนาแต่ตอนนี้น้องเขาก็เสียชีวิตไปแล้วทั้งพี่ทั้งน้องนำขบวนกับนำพล เอาละขยับเข้าหา อืมจอมไถนาไม่อยู่แล้วตอนนี้เจ้าเสือใหญ่จะโชว์ให้ดูเตะล่างไว้ก่อนเตะตอบโอ้กะก้านคอโอ้โดนโดนโดนไม่สนโดนไม่สนเดินเข้าหาเอาใจมีรักแฟนมวยไปก่อนโอ้ยคำยันคำยันซอกเข้าไปยังไงอืมสาวยุ่งสาวใหญ่เข้าไปเสียบเข้าไปก่อน ยังไงหักเหลี่ยมอ้าวล็อกล็อกล็อกไปก่อน ไม่ธรรมดาครับมวยญี่ปุ่นเถียงตลอดอ้าวแยกกันยังว่า แยกสอง <laughs> ชก ขยับเข้าหาอีกเช่นเคย นี่ได้ใจแฟนมวยได้มวยเดินเนี่ยไม่รู้ว่าถูกไม่ถูกเอาไว้ก่อนแหละเดินไว้ก่อนเตะเข้าไปจับขาได้เตะคืนดิอ้าวโดนโดนไหมโดนไม่ไม่ไม่โดนกระจับ ขยับเข้าหาก่อนซ้ายอ่าซ้ายมาตลอด ยังไงต่อยังเอาคืนไหมเอาสิลูกพี่อืมยังไงเสียบศอกนี่นึกว่าจะเสียบ เออเอาทีบสกัดตับฟรีหาไปก่อนทีบโอ้กะเล่นหน้าเลยนี่ปักเข้าไปกองอ่อนเนาะเลยเห็นไหมบางอาจถีบหน้าฉัน <laughs> เห็นตัวเตี้ยกว่าไงแค่สองเซนเองเอาไม่เป็นไรไม่มีปัญหา อย่ากระพริบตาได้แล้วขี้เกียจปัญหาว่าเอาลูกถีบใน back kick แบบนี้อืม เอายังไงต่อ อ้าวขยับเข้าไปไหมอ้าวซ้ายซ้ายอ้าววัดขวาก่อนวัดระยะก็เตะซ้ายกันคนละฉึกอ้ามีหมุนหลอกด้วย <laughs> หมดยกสาม โอ้ยเหนื่อยแทน ลุ้นแม่เราได้ใจเอ้า งานนี้ให้น้ำแล้วฝั่งโน้นไม่มีใครให้น้ำเลยเหรอ ฮะโอ้โธ่นึกว่าหมดยกแตกครับพี่น้องโอ้โหแตกนี่ อืมอืมอืมนึกว่าหมดยกเอาสู้ได้มันไกลหัวใจหัวใครหัวมัน <laughs> ไม่จะเอาวิ่งเข้าเลยโอ้ยเลื่อนอีกแล้วก้นขี้ทาง เออเออยังไงต่ออย่ากระพริบตาขี้เกียจประทาง <laughs> อ่านี่หมดยกจริงครับพี่น้องเอาไม่มีให้น้ำอีกแล้ว <laughs> ตัดไป ได้ยังไงมาอย่างนั้นแหละเอาอุ้ยระวังนี่ยกที่สี่ครับไม่มียกห้าแล้วครับอ้าวจับตาดูให้ดีอย่าเพิ่งเข้าห้องน้ำอย่าล้างถ้วยล้างจานดูตัวนี้ก่อนอ่าระวังจระเข้ฟาดหางกับนารายณ์บันเสียนอะไรจะเกิดขึ้นใครบันใครโอ้โหสายขวาเอ้ยนั่นไง เห็นไหมพลาดเห็นไหมพลาดจระเข้ฟาดหางดู slow motion จระเข้ก่อนปักปักไม่โดน นาน จะจระเข้ฟาดหางแต่เจอนารายณ์บั่นเศียรก่อน ปักเข้าไป โอ้โห ช้อนขึ้นไปเลยอ่ะนะแต่จระเข้ฟาดหางเตี้ยไปนิดหนึ่ง ขาเราขึ้นคอเลยอ่ะเออ งานนี้แม่ชื่นใจเสียเหลือเกิน ไปโชว์ฝีไม้ลายมือให้ชาวญี่ปุ่นได้ดูเอาขอโทษขออภัย กราบลงงามๆฮะ ขอโทษได้บักลาเด้อโอ้อ้ายบ่ได้ไปโตเข้ามุมไป นั่น โอ้ยวัฒนธรรมไทยมวยไทยเรานี่ครับเป็นยังไงชื่นใจเสียเหลือเกินเข็มขัดอ้าวชนะไปแล้วขี้เต่า <laughs> ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับรวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัดสวัสดีครับ